สวัสดีครับ ผมภาณุตร์ เหรียญประยูร ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการภาคสี่ดูแลภาคกลางและภาคตะวันตกนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านตัวแทน แล้วก็นายหน้าโบรกเกอร์ แล้วก็คู่ค้าของเรานะครับ ที่ ในปีนี้เราพยายามช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรค โรคอุบัติใหม่นะครับโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นอะไรที่ ใหม่สำหรับชาวโลกเราเลย แล้วก็ทำให้พวกเราเกิดความ ลำบากเกิดขึ้นมาในในในระดับหนึ่ง แต่ว่าผมต้องชื่นชมว่า ทั้งตัวแทนและคู่ค้าเราส่วนเนี่ย ทำงานกันในปีนี้ ในสภาวะที่กดดันเราสามารถที่จะฝ่าฟัน แล้วก็ทำยอดขายให้กับภาคสี่ได้เป็นที่น่าชื่นใจครับก็เศรษฐกิจได้กลับมาดีขึ้น อาจจะทำให้ท่านตัวแทนคู่ค้าทั้งหลายทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็อาจจะตั้งเป้าที่เราเคยตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำได้แค่ไหน อาจจะต้องตั้งเป้าใหม่นะครับ ต้องตั้งเป้าให้มากขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ เป็นเป้าหมายที่พวกเราน่าจะทำได้ชดเชยของปีนี้ที่ผ่านมา ให้มันให้มันได้ได้อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ ก็ สุดท้ายนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว ผมก็ขออวยพรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เป็นที่นับถือของท่านจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการครับ ขอบคุณครับ